วันนี้สอนอเฉลิมชัยถึงดีขอทดสอบนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนตามคำบอก สิบ คำโดยสุ่มเลือกคำมาจากบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .หนึ่ง ผู้ปกครองเตรียมกระดาษและดินสอให้นักเรียนด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูคำแรกสำหรับวันนี้เลยนะคะ คำแรกเขียนคำว่าก้าวไกล คำที่สองเขียนคำว่าไข่ดาว คำที่สามเขียนคำว่าชาวบ้าน คำที่สี่เขียนคำว่าร้านค้า คำที่ห้าเขียนคำว่าอย่าหนี คำที่หกเขียนคำว่ามีเหลือ คำที่เจ็ดเขียนคำว่าเพื่อลุง คำที่แปดเขียนคำว่ามุ้งเล็ก คำที่เก้าเขียนคำว่าเด็กชาย คำสุดท้ายเขียนคำว่าลายเสือ เสร็จแล้วส่งคำตอบให้ผู้ปกครองอ่านนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายกระดาษคำตอบของนักเรียนส่งให้คุณครูทางไลน์นะคะ